บันทึกไทยเบฟหน้านี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ พื้นที่นี้มีความเสื่อมโทรมฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เกรงว่าหากปล่อยทิ้งไว้จะกลายเป็นทะเลทรายในที่สุด ให้พัฒนาพื้นที่นี้เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาด้านป่าไม้อเนกประสงค์และเกษตรกรรม ให้ราษฎรที่ทำกินอยู่เดิม มีส่วนร่วมดูแลรักษาป่าไม้ ได้ประโยชน์และอาศัยผลผลิตจากป่าไม้ โดยไม่ต้องบุกรุกเข้าทำลายป่าไม้อีกต่อไป พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2526
พื้นที่ดินที่เสื่อมโทรมนั้นเกิดจากการขาดแร่ธาตุอาหาร ความชื้นนะครับ ดินจึงกลายเป็นดินที่แข็งเป็นดาน จากการที่พื้นดินเป็นดินเสื่อมโทรมนั้น ได้มีพระราชดำริให้นำหญ้าแฝกเข้ามาปรับปรุงบำรุงดินที่แข็งเป็นดาน เพื่อสามารถให้ปลูกต้นไม้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายจึงได้ดำเนินการศึกษาทดลองและวิจัยตามแนวพระราชดำรินั้น ทำให้ดินที่มีความเสื่อมโทรมนั้นกลับ สมบูรณ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงจัดให้ราษฎรที่ทำกินอยู่เดิมมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่าไม้ได้ประโยชน์และไม่ทำลายป่าไม้อีกต่อไป มุ่งพัฒนาการเกษตรควบคู่ไปกับการปลูกป่าจัดหาแหล่งน้ำป้องกันไฟไหม้ป่าด้วยระบบป่าเปียกสร้างรายได้ให้ราษฎรจากผลิตผลป่าไม้และปลูกพืชชนิดต่างๆควบคู่กันไปและให้ราษฎรที่เข้าทำกินโดยมิชอบได้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อที่จะได้รับพระราชทานที่ดินทำกินต่อไป ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน